ค่ะ เดี๋ยววันนี้ปูจะมาเพาะผักกาดหอมนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เตรียมดินใส่ถาดหลุมก่อน ปูจะไม่บ่มเมล็ดก่อนนะคะ ปูจะเอาดินใส่ถาดหลุมแล้วก็ หยอดเมล็ดลงไปเลย เดี๋ยวเรามาเตรียมดินก่อนนะคะ ดินที่ปูใช้จะเป็นดินสำเร็จนะคะ เป็นดินสำเร็จพร้อมปลูกเลย นี่ค่ะ ดินจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นลักษณะนี้
ปูมีคนมา มีคนมา
นี่ค่ะ จะใส่ดินไป ให้เต็มหลุมนะคะ จะใส่ดินไปประมาณนี้ ปาดแค่
มีคนมา
หน้าดินเสมอหลุมนะคะ
ปูคนมา เออตั้งนั้นเนี่ย
นี่ค่ะ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะใส่ดินประมาณนี้ ใส่ให้เต็มพอดีช่องนะคะ หลังจากที่ใส่ดินแล้ว ก็ใช้ฟอกกี้นะคะ ใช้ฟอกกี้ฉีดน้ำลงไป ทำไมถึงต้องใช้ฟอกกี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ฝักบัว น้ำมันจะแรงเกินไป ดินมันก็จะ ดินมันจะยุบลงไปแล้วก็ มันจะแน่น มันดินมันจะอัดแน่นเกินไป แล้วก็ดินที่ส่วนบนมันก็จะไหลหนี ใช้แค่ละอองน้ำเบาๆอะค่ะ ฉีดลงไป ฉีดลงไปให้ชุ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ปูจะปลูกผักกาดหอมตัวนี้ ลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามาดูเมล็ดกันนะคะ นี่ค่ะ ไหม เมล็ดจะเป็นลักษณะแบบนี้ เอ่อ ปูจะหยอดลงไปแค่หลุมละสองเมล็ดนะคะ จะใส่ลงไปแค่สองเมล็ด อันนี้ปูจะใส่แบบเป็นเมล็ดลงไปเลย ปูจะไม่บ่มเม็ดก่อน ไม่ ไม่ได้บ่มเม็ดให้รองอกก่อนนะคะ จะลองเพาะแบบนี้เลย จะลองดูว่าการงอกของมันจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม เดี๋ยวจะใส่แค่หลุมละสองเม็ดก่อนนะคะ ใช้ไม้เล็กๆนะคะ แหย่ลงไป เป็นไม้ลูกชิ้นหรือว่าเศษไม้ทั่วๆไปก็ได้ค่ะ ที่หาได้ตามในที่ของเรานะคะ นี่นะคะ แหย่เป็นหลุมลงไปแล้วก็ใส่เมล็ดลงไป เห็นไหมคะ ดูใส่สองเม็ดนะคะ ทำประมาณนี้นะคะ ใส่ไปให้เต็มค่ะ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปให้จนเต็มถาด ค่ะ หลังจากที่เราใส่ครบหมดทุกหลุมแล้วนะคะ เราก็ฉีดน้ำลงไปอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ดินมันชุ่ม ใช้ฟอกกี้เหมือนเดิมนะคะ ห้ามใช้บัวรดน้ำ หรือใช้สายยาง เพราะว่าเดี๋ยวเมล็ดพันธุ์จะไหลหนีหมด ใช้เป็นฟอกกี้นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่าอัตราการงอกจะงอกครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ในถาดในถาดหลุมของเรา เป็นการลองเพาะแบบไม่บ่มเมล็ด ใส่เมล็ดลงไปเลย เดี๋ยวยังไงปูจะอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าจะงอกยังไง การงอกมันเป็นยังไง ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจให้ปูด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าปูจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ